วิธีการใช้งาน SCR อย่างง่ายนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ จะให้ SCR เป็นสวิตช์นะครับ ในวงจรก็จะประกอบให้ SCR เป็น สวิตช์เพื่อนำกระแสให้ LED สว่างขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำการต่อสวิตช์นะครับ สวิตช์3ก็เป็นสวิตช์ trig นะครับ ที่ให้กระแส ไหลไปยังขา gate ของ SCR นะครับ ถ้า สังเกตดีๆนะครับ เมื่อ trig สวิตช์3กระแสจะไหลผ่านตัว SCR นะครับ แล้วก็ไปยัง LED นะครับ LED ก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่เมื่อต้องการ หยุดนำกระแสนะครับของ SCR ก็ ต่อสวิตช์คร่อมที่ขาแอโนดและขาแคโทดนะครับ เพื่อกระแสจะได้ผ่านตรงสวิตช์1มากกว่าตัว SCR นะครับ